สวัสดีค่ะ เหมยหงแปดสิบแปด Tarot นะคะ นี้เป็น Pick A Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่กำลังแอบคิดถึงคุณอยู่ ค่ะ เรามีด้วยกันทั้งหมดสองกองเลือกด้วยกันนะคะ กองเลือกที่หนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ กองเลือกที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ชอบกองไหนเลือกกองนั้นนะคะ ค่ะ ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ รายละเอียด time stamp อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ Two of Cups ซากุระนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ พลังงานคุณและพลังงานเขาอาจจะสลับกันได้นะคะ The World นะคะ Eight of Pentacles นะคะ Five of Wands นะคะ Two of Wands นะคะ Nine of Swords นะคะ คนที่แอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเคยมีความขัดแย้งกับคุณมาก่อนนะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะอยู่ต่างชาติต่างศาสนากับคุณนะคะ หรือว่ามีระยะห่างด้านความสัมพันธ์นะคะ อาจจะอยู่ไกลกันนะคะ หรือว่าในตอนนี้นะคะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ เหมือนอยู่กันคนละโลกเลยก็ได้นะคะ เป็น The World นะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติได้นะคะ หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ได้นะคะ เขายังคงมีความมั่นคงให้กับคุณนะคะ ยังคงมีความคิดถึงคุณอยู่ ยังคงมีคุณอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาคิดมากในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีอุปสรรคนะคะ มี มีเรื่องราวที่ทำให้เขาคิดมากนะคะ เครียดนะคะ มาดูกันต่อนะคะ Six of Cups นะคะ เขาและคุณอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักกันดีนะคะ เป็นคนในสมัยเด็กได้นะคะ ประถมมัธยมได้นะคะ หรือว่าเป็นแฟนเก่าได้นะคะ มีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ มีความทรงจำดีๆร่วมกันอยู่นะคะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ Three of Cups นะคะ คุณอาจจะเป็นเพื่อนของเขานะคะ ในสมัยประถมมัธยมได้นะคะ หรือว่าผู้ร่วมงานได้นะคะ หรือเจอกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ได้นะคะ ผู้อ่านลืมไปนะคะ เดี๋ยวขอเปิดให้ครบก่อนนะคะ เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ เป็นคนเก่งนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์นะคะ อาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอได้นะคะ แต่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่เจ็บปวดหัวใจกันมาก่อนนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือเขาอาจจะเคยอกหักมานะคะ เขาเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ใครๆก็ชื่นชอบชื่นชมนะคะ คุณและเขาคือเป็นคนในอดีตนะคะ ที่มีความทรงจำดีๆร่วมกัน มาดูบอสซ่ากันนะคะ ซามูไรนะคะ คลังปัญญานะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะ สมบูรณ์โฮม รอโอกาส เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่ชอบแสวงหาความรู้อยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นนักสู้ด้วยนะคะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ มีความเป็นเลือดนักสู้นะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วเขาก็เหมือนเขาเอ็นดูคุณนะคะ เหมือนคุณเป็นเด็กน้อยๆนะคะ ที่เขาอยากจะดูแลนะคะ เหมือนตอนนี้เขารอโอกาสนะคะ รอช่วงเวลาที่คุณและเขาจะได้มาเจอกันนะคะ เขายังคงเห็นคุณเป็นดาวที่อยู่บนฟ้านะคะ คุณยังคงเป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบ ชื่นชมคุณอยู่นะคะ ถึงแม้คุณและเขาตอนนี้อาจจะอยู่ไกลกันหรือว่าห่างไกลกันไม่ได้ติดต่อกัน แต่เขายังคงแอบมองคุณอยู่นะคะ เขามีความหวังนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าเขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ อยากจะแต่งงานกับคุณนะคะ เขาวาดฝันไปถึงความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ มาดูสุขีนะคะ อยากบอกอะไรนะคะ ตกหลุมรักนะคะ พูดไม่ออกนะคะ สมหวังนะคะ ใจเย็น ส่งสังคมต้องการ เขาคนนี้นะคะ ยังคงรู้สึกรักคุณนะคะ ยังคงรู้สึกหวงแหนคุณนะคะ แต่เหมือนกับว่าเขาไม่สามารถพูดความรู้สึกของเขาให้คุณได้รู้ได้นะคะ อาจเป็นเพราะว่าเมื่อในอดีตนะคะ เขาอาจจะเคยทำเรื่องราวที่ผิดพลาดไปนะคะ เลยไม่สามารถพูดความรู้สึกภายในใจของเขาออกมาได้นะคะ เขายังคงบอกกับตัวเองอยู่นะคะ ว่าขอให้ขอให้ตัวเขานะคะมีความใจเย็นนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเขามีความกลัวนะคะว่าหากเขาทำสิ่งใดไปแล้ว แล้วคุณเกิดไม่พอใจขึ้นมานะคะ เขาก็อาจจะผิดหวังและเสียใจได้นะคะ แต่ว่าไพ่ยังบอกนะคะว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จะสมหวังนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนดีนะคะ คุณเป็นคนที่สังคมต้องการนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ หรือว่าทำงาน หรือว่าชอบ เอ่อ ทำบุญก็ได้นะคะ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาได้นะคะ มาดูไพ่ Oracle รักนะคะ ไพ่ Oracle รักนะคะ บอกว่านะคะ เขาคนนี้นะคะ ยังคงมีความทรงจำดีๆ คิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ เขาวาดฝันว่าเขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ อยากจะเป็นผู้นำครอบครัวนะคะ หาเลี้ยง หาเลี้ยงคุณนะคะ และลูกนะคะ คุณตอนนี้ คุณและเขาในตอนนี้นะคะ อาจจะอยู่ไกลกันนะคะ แต่ว่าเขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ตัวจะอยู่ห่างไกลนะคะ แต่ใจยังคงอยู่ด้วยกันนะคะ มาดูกันนะคะ New Love นะคะ เขาจะมาเป็นรักครั้งใหม่กับคุณนะคะ Reconciliation นะคะ ใครบางคนในอดีตนะคะ จะกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ Let your friend help you นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะต้องมีผู้อื่นเข้ามาช่วยนะคะ หรือว่าเพื่อนเข้ามาช่วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่สุขสมหวังนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ Two of Cups แบบนี้นะคะ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมนะคะไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะ ใครที่กำลังแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ พลังงานคุณและพลังงานเขาอาจจะสลับกันได้นะคะ The Empress นะคะ เขาเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมนะคะไม่ว่าจะด้วยรูปร่างหน้าตานะคะ อาชีพการงานนะคะมีความเป็นแม่ค่อนข้างสูงนะคะอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ ผู้อ่านลืมนะคะ เดี๋ยวขอเปิดก่อนนะคะ เขาหรือเธอคนนี้นะคะคนที่คิดถึงคุณอยู่นะคะเขามีความเพียบพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะคะหรือว่าฐานะนะคะหรือว่าเขาเป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะมีความสุขในแบบของเขานะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้นะคะหรือว่าต่างชาติต่างศาสนาได้นะคะ เขาอาจจะดูมีความเป็นผู้นำนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะดูนิ่งๆใส่คุณนะคะในบางคนอาจจะไม่ได้ติดต่อกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่คิดมากด้วยนะคะ คุณและเขาเป็นคนที่มีประเด็นกันนะคะ เขาได้แต่ มองคุณนะคะหรือว่าดูคุณอยู่ห่างๆนะคะ เขาและคุณอาจจะเป็นคนในแวดวงเดียวกันนะคะอาจจะเป็นผู้ร่วมงานนะคะหรือว่าเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนในสมัยประถมมัธยมได้นะคะ หรือว่าเจอกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ได้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ แปดถ้วยนะคะ Page of Rose นะคะ Strength นะคะ Justice นะคะ The Devil นะคะ เขาเคย move on ออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณไปแล้วนะคะ อาจจะจำใจต้องเดินหันหลังไปด้วยความจำเป็นอะไรบางอย่างนะคะ เขาเป็นคนที่มีความเข้มแข็งอยู่ในตัวของเขาเองนะคะ เขาเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ อาจจะเกิดในราศีตุลได้นะคะ เขามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่นะคะ อาจจะชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าเป็นด้านของการงานนะคะ แต่ว่าเขาก็ถึงแม้เขาและคุณอาจจะห่างกันไปแล้ว ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ แต่เขาก็คงยังไม่ลืมคุณนะคะ คุณยังคงอยู่ในความรู้สึกของเขาอยู่เสมอนะคะ ยังไม่สามารถตัดคุณออกจากความทรงจำของเขาได้นะคะ มาดูพรนับพันกันนะคะ เขามีความเศร้าเสียใจนะคะ เดี๋ยวขอเปิดก่อนนะคะ เขาหรือเธอคนนี้นะคะ มีความมีหลายบุคลิกในคนคนเดียวกันนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็มีความเข้มแข็งเหมือนผู้ชายนะคะ อาจจะชอบทำอะไรตัวคนเดียวก็ได้นะคะ มีความห้าวๆนะคะ แต่ในความรู้สึก นะคะ เหมือน เขาเสียใจนะคะ กับความสัมพันธ์ในอดีต หรือว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ เป็นพ่อหมอแม่หมอได้นะคะ เหมือนเขาและคุณมีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ แต่เขาก็ปรารถนาที่จะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ Ten of Cups นะคะ เขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ มีลูกด้วยกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เลี้ยงแมวด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคุณได้นะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ พันตาอยากบอกอะไรนะคะ รักตัวเองนะคะ โจรกรรม เป้าหมาย คุมขัง การดูแล เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่รักตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เขามีเป้าหมายสำหรับชีวิตของเขานะคะ และเขาก็เป็นคนที่ชอบดูแลผู้อื่นด้วยนะคะ หรือว่าเขามีความอบอุ่นอ่อนโยนพร้อมที่จะดูแลใครสักคนเป็นครอบครัวกับ ใครสักคนได้แล้วนะคะ แต่เหมือนในใจเขามีการคุมขังบางอย่างเอาไว้นะคะ เขาอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ยังคงอยู่ในใจเขานะคะ ยังไม่สามารถที่จะลบเลือนเรื่องเหล่านั้นได้นะคะ เหมือนตอนนี้ เขาได้เดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังคงหวนคิดถึงความทรงจำเหล่านั้นอยู่นะคะ มาดู Oracle รักกันนะคะ เขาคนนี้นะคะ หากคุณและเขาเคยมีเรื่องที่ผิดพลาดกันนะคะ แล้วคุณเป็นฝ่ายที่ทำให้เขาเสียใจนะคะ เขาหรือเธอคนนี้นะคะ ยินดีที่จะให้อภัยแก่คุณนะคะ เขาพร้อมที่จะให้อภัยแก่คุณนะคะ เขาพร้อมที่จะจบเรื่องราวเดิมๆนะคะ เก่าๆนะคะ แล้วพร้อมเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เขามีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ มีความเป็นแม่นะคะ เขาสามารถเป็นคนที่ดูแลคุณได้ เปรียบเสมือนแม่นะคะ เป็นคนที่มีความอ่อนโยน เป็นรักเหมือนเป็นรักแท้ๆ เป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ มาดู Romance Angel กันนะคะ Detach นะคะ Wedding นะคะ First นะคะ ไพ่บอกว่านะคะ จะมีการ จะมีการเฟิร์ดกันนะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ ไม่คุณและเขานะคะ จะมีการจีบกันใหม่นะคะ เมื่อคุณได้เจอกันแล้วนะคะ ไพ่อยากบอกว่า ขอให้คุณตัดขาดจากโลกภายนอกนะคะ แล้วไปทำความรู้จักกันใหม่นะคะ แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะไปถึงขั้นแต่งงานกันได้นะคะ หรือคุณอาจจะได้ไปเจอกันในงานแต่งงานนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่สุขสมหวังนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ